สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำเค้กไข่ไต้หวันสูตรนึ่งนะคะ ต้นทุนนะไม่ถึง ห้าสิบ บาทนะ ยี่สิบ กว่าๆเกือบ สามสิบ เนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็ส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมแรกอันนี้เป็นไข่แดงนะคะ สี่ฟองนะแม่โอ๋ใช้เป็นเบอร์หนึ่งเนาะไข่ค่อนข้างเก่านิดนึงนะคะ วันนี้แต่ไม่เป็นไรใช้ได้นะคะอ่ะแล้วทีนี้ก็จะตามต่อด้วยน้ำมันพืชเนาะ ห้าสิบ กรัมนะคะอ่ะใส่ลงไปเลยนะ ไม่ต้องอุ่นนะคะ น้ำมันพืช แล้วทีนี้อันนี้เป็นเกลือป่นนะคะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา นมจืด ห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็ตามต่อด้วยกลิ่นวานิลา สอง ช้อนชานะคะ ถ้าเกิดไข่ใหม่สามารถลดลงได้เหลือ หนึ่ง ช้อนชาได้นะคะ วันนี้ใช้อยู่ สอง ช้อนชาเนาะอ่ะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ เข้ากันดีแล้วเราก็มาร่อนแป้งนะคะ อันนี้เป็นแป้งเค้กนะคะ ใช้อยู่ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ แล้วก็ตามต่อด้วยผงฟูนะคะ หนึ่ง ช้อนชานะ ร่อนนะ ส่วนผสมสองอย่างนี้นะคะ ให้หมดนะ ใส่ลงไปใน ของเหลวของเรานะคะ พอร่อนเสร็จเรียบร้อยเสร็จใช้ตะกร้อตีนะคะอ่าใช้ตะกร้อตีให้เนื้อแป้งกับของเหลวของเราเข้ากันดีก่อนนะคะอ่ามันอาจจะหนืดๆนิดนึงนะคะ วันนี้แต่ไม่ซีเรียสนะ เพราะเราทำสูตรนึ่งนะ ถ้าเกิดเหลวเนี่ยเค้กมันจะยุบตัวนะอ่ะโอเค ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่โอจะพักไว้ก่อนนะคะ เรามาทำไข่ขาวเนาะอันนี้ก็ในโถเป็นไข่ขาวนะคะสี่ฟองเบอร์หนึ่งนะคะ แยกมาจากไข่แดงตอนแรกนะ แล้วใส่น้ำมะนาวไปสักหนึ่งช้อนชานะคะ ตีนะคะแม่โอก็จะตีด้วยความเร็วต่ำก่อนนะคะ พอให้ขึ้นฟองหยาบๆนะคะ พอขึ้นฟองหยาบๆเพิ่มความเร็วนะอ่ะแล้วแม่โอ๋ก็จะตามต่อด้วยน้ำตาลทรายนะคะแปดสิบกรัมนะคะอ่ะถ้าเกิดไม่ชอบหวานลดลงได้นะคะแปดสิบกรัมทยอยใส่นะคะ อย่าใส่ทีเดียวพรวดนะอ่ะตีจนไข่ตั้งยอด แข็งนะคะ แข็งนะ ย้ำนะว่าต้องแข็ง ถ้าเกิดไม่แข็งเนี่ยเดี๋ยวเค้กมันจะยุบตัวเวลาเรานึ่ง เพราะว่าเวลาเรานึ่งอ่ะมันไปโดนไอน้ำนะคะ นี่แข็งประมาณนี้เลยนะ นี่นะ ก็แข็งเป็นลูกๆได้เลยนะคะ อ่ะโอเคนะ พอ อ่า อย่างนี้เราจะตักแบ่งใส่ในแป้งที่เราผสมไว้ตอนแรกนะคะนะ ตักแบ่งสักสามรอบสามเที่ยวนะคะ นี่ อ่ะ ก็ขูดพายนิดนึงนะคะ ทำอย่างนี้ทุกรอบนะคะ นี่พอใส่ลงไปก็นี่นะ ถ้าเกิดเราตีไข่ขาวแข็งแล้วเนี่ย เราสามารถตะล่อมแรงๆอย่างนี้ได้นะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ นี่นะ อ่ะ เราก็จะคนไปก่อนนะคะ ให้ไข่ขาวกับแป้งเราเข้ากันก่อนนะคะ อ่ะ ก็คนไปอย่างนี้แหละนะคะ พอได้แบบนี้เห็นไหมเขาจะข้นหนืดขึ้นนะคะ นี่นะ อ่ะ เขาจะข้นหนืดขึ้นแบบนี้นะ เราก็ ตัก ไข่ขาวของเรามาใส่อีกนะคะ ทยอยใส่จน หมดนะคะ ก็แบ่งสักสามรอบกำลังดีเนาะอ่าก็ตักอย่างนี้เห็นไหมไข่ขาวมันจะตั้งยอดแข็งประมาณนี้เลยนะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเค้กยุบ เพราะว่าหลายคนเคยทำเค้กไข่นึ่งแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะคะอ่ะก็ต้องดูคลิปนี้ให้ละเอียดเลยจะได้ทำได้นะคะ นี่ พอคนส่วนผสมเข้ากันดีละนี่นะก็จะออกมาเหนียวเหนียวหนืดๆแบบนี้นะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะไปเทใส่พิมพ์กันอ๋อยังไม่ไปสิอ่ะนี่นะพอเราใช้ตะกร้อเสร็จเรียบร้อยก็ใช้พายนะปาดอีกรอบหนึ่งนะคะไล่ตัดฟองหน่อยแล้วก็เผื่อมันมี อ่าแป้งนอนก้นนะคะมันก็จะได้เข้ากันได้เนาะก็ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะเรามาเทใส่พิมพ์นะวันนี้แม่โอใช้พิมพ์สองปอนด์นะคะรองกระดาษไขให้เรียบร้อยนะคะอ่าก็รองกระดาษไขเพื่อไม่ให้เค้กติดพิมพ์นะคะนะ พอลองให้ทั่วนะทั้งก้นและด้านข้างใครจะทาเนยขาวรอบๆก็ได้นะคะเพื่อให้กระดาษไขยึดติดกับขอบนะแต่ไม่ต้องซีเรียสนะไม่ทาก็ได้นะพอเราเท ตัวเนื้อเค้กของเราลงไปแล้วเนี่ยเนื้อเค้กก็ก็จะไปดันกระดาษไขให้ติดกับขอบเองนะคะแล้วก็พอเทเสร็จเรียบร้อยเราก็เคาะ ไล่ฟองอากาศและก็ให้หน้าเค้กของเราเสมอกันนะคะอ่ะเคาะนานหลายๆรอบนิดหนึ่งนะคะอ่ะโอเคพอเคาะเสร็จเรียบร้อยนะคะในระหว่างที่เราผสมแป้งกับไข่นะเราตั้ง ซึ้งไว้เลยนะคะน้ำเห็นไหมแม่โอไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะใส่ประมาณหนึ่งส่วนสามของซึ้งนะคะแต่ขึ้นอยู่กับซึ้งด้วยนะวันนี้แม่โอใช้เบอร์สามสิบสี่นะคะซึ้งถ้าเกิดซึ้งเล็กก็ต้องเพิ่มขึ้นนะคะนี่เราจะใช้ไฟกลางนะไฟกลางในการนึ่งนะคะนี่นะอ่ะถ้าเกิดใครมีผ้าขาวบางก็เอาผ้าขาวบางคลุมฝาด้วยนะคะในวันนี้ไม่ได้คลุมนะคะอ่ะก็จะนึ่งเลยอ่ะ นึ่งด้วยไฟกลางไปยี่สิบนาทีนะคะนะพอครบยี่สิบนาทีนะคะมาแม่โอก็จะ เปิดฝารังถึงของเรานะหน้าเค้กของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่คือไม่ได้คลุมหน้านะถ้าเกิดคลุมหน้าเขาก็จะสวยกว่านี้อีกนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะยกเค้กออกจาก ซึ้งนึ่งนะยกมาว่าวางบนตะแกรงอย่างนี้นะคะแล้วแม่โอก็จะตัดกระดาษไขข้างๆนะใครจะดึงออกเลยก็ได้ถ้าเกิดไม่ซีเรียสด้านข้างว่ามันจะไม่สวยเนาะก็เคาะพิมพ์นิดหน่อยนะคะเพื่อให้เค้กของเราเซตตัวนะคะนี่ ก็ตัดกระดาษไขที่มันเลยขึ้นไปนะคะ ตัดออกให้เสมอขอบเพื่อที่เราจะคว่ำหน้าเค้กออกมาได้ง่ายๆเนาะอ่านี่เค้กนึ่งนะคะไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะก็ทำได้เนาะอ่ะ ก็ใช้ตะแกรงวางก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยพลิกขึ้นมานะคะ พลิกมาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ยกพิมพ์ออกได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเราลองกระดาษไขแล้วมันจะเอาออกง่ายเนาะ ไม่ยากเลยนะคะ นี่ก็แบบนี้เนาะ เดี๋ยวดูด้านข้างนะคะ ถ้าเกิดลองกระดาษไขด้านข้างเขาก็จะเรียบนิดนึง นี่นะคะ อ่า เอากระดาษไขออกให้หมดนะ ทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านก้นเนาะ เค้กนึ่งนะ ใหม่ๆนี่มันจะมีความชื้นอยู่ค่อนข้างมากนะคะ แต่เราพักไว้สักครู่นะคะ ความชื้นเขาก็จะหายไปนะคะ ความนิ่มก็ระดับนี้นะ ความเด้งความดึงก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะ แล้วทีนี้เดี๋ยวแม่โอจะตัดให้ดูเลยนะคะ จริงๆต้องพักให้เค้กเย็นก่อนค่อยตัดนะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ยุ่ยไม่หลุดนะคะ แต่วันนี้จะตัดเลยนะคะ อ่ะ โอเค ก็ตัดก็ใช้มีด ตัดลงไปเลยนะคะ ตัดง่ายๆ ตัดไม่ยากเนาะ ก็ตัดนี่แหละ ใช้มีดคมๆนิดนึง มันก็จะได้ตัดง่ายนะ นี่เนื้อข้างในก็ออกมาประมาณนี้นะคะ นุ่มๆฟูๆเลยนะ นี่เห็นไหม อ่า รสชาติไม่ต่างกับ อบนะคะ แต่ว่ากลิ่นจะต่างนิดหน่อยเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูต้นทุนในการผลิตเค้กนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบนะ อ่ะ ก็ต้นทุนวัตถุดิบนะคะ วันนี้แม่โอใช้ไข่ไก่อยู่สี่ฟองนะคะ ฟองละสามบาทห้าสิบนะ รวมเป็นสิบสี่บาทนะคะ แป้งเค้กหนึ่งร้อยกรัมนะคะ แม่โอซื้อมาถุงละสามสิบห้าบาทนะ ก็เท่ากับสามบาทห้าสิบนะคะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ แปดสิบกรัมนะคะ อ่า ซื้อมาถุงละยี่สิบห้าบาทมี หนึ่งพัน กรัม ก็เท่ากับหารถัวเฉลี่ยมาแล้วเป็นสองบาทนะคะ น้ำมันนะคะห้าสิบกรัม เท่ากับสองบาท แม่โอซื้อขวดละสี่สิบบาทนะคะ หนึ่งพัน กรัมนะคะ นมจืดนะ ห้าสิบกรัม เท่ากับสองบาทห้าสิบนะคะ ซื้อมากล่องละสิบบาทเนาะ แล้วก็กล่องหนึ่ง สองร้อยกรัมนะคะ ผงฟูเกลือกลิ่นวานิลา น้ำมะนาวแม่โอถัวให้เป็นสามบาทเนาะ รวมเป็นยี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์นะคะ อ่ะ โอเค ถ้าเกิดใครจะทำขายก็เผื่อค่าแรงแล้วก็ค่าแก๊สค่าสถานที่ด้วยนะคะ บวกไปสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะออกมาเป็นราคาขายโดยประมาณนะคะ ถ้าเกิดเห็นว่ามันถูกก็สามารถบวกไปได้อีกเนาะ อ่ะ โอเค งั้นแม่โอขอจบคลิปเลยละกันนะคะ สวัสดีค่ะ